ขาดคำของลุงนาค ครูแดงถึงกับอึ้ง เที่ยวป่ามาก็นับ10 ปีผีสางนางไม้ไม่เคยคิดในความฝันว่าจะกลัวอย่างแกนะมีสัมมาคารวะแม้นไม่กลัวแต่เวลาเข้าป่าก็ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาแทบทุกครั้งก่อนนอนก็สวดมนต์แผ่ส่วนกุศลให้กับผีสางนางไม้แทบทุกคืน เที่ยวป่ามานานไม่เคยเจอเรื่องราวศพสยองกล้าวเหมือนคำบอกเล่าขานของพรานป่าเก่าๆเลยสักคน แต่เรื่องเฝ้าศพล่าเสือนี่สิเป็นเรื่องที่น่าวิตกน้อยเสมอไหร่ พูดจริงๆแล้วครูแดงเคยนั่งห้างยิงเสือมาแค่ 2-3 ตัวเท่านั้น นอกนั้นก็แค่คิดจะยิงแต่มันก็ยิงไม่ทัน อย่างเมื่อคืนเป็นต้น ลุงนาคเข้าไปซุบซิบอะไรกับทิดนองแรกๆทิดนองก็มีท่าทางหึนหัด นางพลอยยิ่งโวยวายเป็นการใหญ่ เป็นตายร้ายดียังไง นางก็จะเอาศพลูกเสามาเผาเสียให้ได้เลย ชาวบ้านหลายคนช่วยกันปลอบยกเหตุผลมาอ้าง ลุงนางเองถึงกับโมโห ที่ต้องบอกกับนางพลอยแบบไม่รู้เรื่อง กระทั่งทิดนองเหมือนจะตัดสินใจได้แกหันไปบอกเมียให้สงบ และบอกกับลุงนาคว่าเอาเถอะเอาเถอะถ้าลุงคิดว่าครูแดงจะปราบมันได้นะไหนๆนางแมวมันก็ตายไปแล้วเสร็จแล้วเราค่อยเอาศพของอีแมวมาเผาก็ได้ ครูแดงนึกโมโหตัวเองจะเที่ยวป่าให้สบายใจ กับต้องมารับภาระอันหนักอึ้ง ไม่รู้จะทำได้สำเร็จแค่ไหน เรื่องนั่งห้างนั่งเฝ้าซากกวางยิงเสือก็เคยมาแล้วทั้งนั้นแต่ให้มานั่งเฝ้าซากคนแกคิดแล้วก็หนาว เมื่อเห็นครูแดงสีหน้าไม่ค่อยดี ลุงนาคจึงพูดขึ้นแบบอ่านใจว่าถ้าครูไม่กล้านั่งคนเดียวผมไปนั่งเป็นเพื่อนก็ได้ที่จริงครูแดงก็นึกอย่างนั้นแต่ลุงนาคเล่นพูดออกมาต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้านอย่างนั้นชาวบ้านทั้งหมดกำลังจ้องหน้าอยู่ว่าครูจะตัดสินใจยังไง ใครๆก็รู้ว่าครูแดงเที่ยวป่ากินนอนในป่าคนเดียวมาตลอดเรื่องอะไรจะแสดงความปอดแหกให้กับชาวบ้านได้เห็นใจจึงแข็งพูดออกมาดังๆว่าไม่เป็นไรผมนั่งคนเดียวได้รีบไปดูที่เกิดเหตุก่อนดีกว่า เมื่อเป็นการตกลงกันตามนั้นครูแดงจึงเร่งออกมาเดินทางไปดูศพและก็สถานที่เกิดเหตุเพราะเวลาเริ่มจะบ่ายคล้อยลงไปทุกที คืนชักช้าจะยิ่งไม่ทันการมืดค่ำแล้วจะแต่งซุ้มขัดห้างไม่ทัน ไอ้แมนไอ้น้อยทิดนองพ่ออีแมวลุงนาคแล้วก็ครูแดงเดินตามกันไปเป็นแถวเข้าป่าดงหลังหมู่บ้าน และเห็นขุนเขาช่องลม ที่ทะมึนอยู่ไม่ไกล ลุงนาคแล้วก็ทิดนองมีลูกซองเหน็บไปคนละกระบอก น่าสงสารทิดนองที่เดินบ่นไปว่าอยากเจอไอ้เสือตัวที่ทำร้ายลูกสาวตาย ถึงกับร้องท้าผ่านเจ้าป่าเจ้าเขาว่าให้ออกมาสู้กันตัวต่อตัวก็เอา ลูกใครใครก็รัก ยิ่งมาตายแบบทารุณกรรมแบบโหดร้ายอย่างนี้ ก็ยากที่จะทำใจได้ ทั้งที่ทิดนองไม่ได้เป็นพราน ยังร้องกล้ากับเสือในป่าให้ออกมาสู้กัน ป่าดงดิบอย่างนี้ไม่ต้องร้องท้าเสือมันก็น่ากลัวอยู่แล้ว ไอ้แมนพาเดินไปตามลำห้วยที่ไหลผ่านหมู่บ้าน ผ่านน้ำตกเล็กๆแห่งหนึ่ง เลยขึ้นไปมีต้นกูดแล้วก็บอนป่าขึ้นเป็นดงอยู่ริมตลิ่ง ไอ้แมนชี้ให้ดูรอยเท้าและบอกว่าอีแมวมันมาหาเก็บผักแถวนี้แหละ ไอ้ลายตัวนั้นไม่รู้มาจากไหน คงตรงเข้ามาตะครุบแล้วลากไปเลย มันน่าแปลกอย่างที่ว่าเพราะมีแค่รอยเท้าเสือขนาดใหญ่ย่ำไว้ไม่กี่รอยหลังจากห่างตลิ่งมาแค่นิดเดียวก็หายไปทั้งรอยคนและก็รอยเสือ ครูแดงสังเกตดูแล้วรอยเท้ามันกดหนักกว่าปกติ เหมือนกับว่ามันแบกร่างเหยื่อไปด้วยทิดนองเห็นร่องรอยการตายของลูกสาวยิ่งเศร้าและก็โกรธแค้นกัดฟันกรอดกรอดไปตลอดทาง ไอ้แมนพาเดินทางห่างออกไปจากแนวห้วย ไต่ไปตามที่ลาดขึ้นไปบนเนินเขา คงเป็นตีนเขาช่องลมที่เห็น หน้าแล้งอย่างนี้ไม่จำเป็นจะต้องเดินตามทางด่าน แม้ต้นไม้จะหนาแน่นก็ไผ่และก็พุ่มหนามจะยังขวางทางอยู่เป็นระยะ แต่ความโล่งจากใบไม้ที่ทิ้งใบแทบหมดต้นทำให้เห็นช่องว่างทางเดินพอไปได้แบบไม่ลำบากนัก ยิ่งเดินสูงขึ้นไปในแนวลาดเขาป่าที่มันทึบมากขึ้นความชื้นของภูเขาทำให้ต้นไม้หลายชนิด ไม่ผลัดใบ เมื่อป่าเป็นป่าดงดิบ พื้นดินปนหินชิ้นๆชั้นชื้นไม่เห็นเหมือนป่าตอนล่าง ไม่น่าเชื่อเลยว่าเสือผีสิงตัวนั้นจะลากเหยื่อที่มีน้ำหนักตัวพอๆกับมันมาได้ไกลขนาดนี้แม้ไม่มีร่องรอยของการลากถูของเหยื่อตามพื้นดิน มันแบกศพมาด้วยวิธีไหนกันแน่ ขึ้นมาถึงสันเนินแห่งนี้แล้วก็เป็นที่ราบอีกระยะระยะก่อนจะลาดขึ้นเนินถัดไป ไอ้แมนเดินนำตรงเข้าไปยังสุมกอไผ่เบื้องหน้าตรงนั้นมีหญ้าแห้งไม้สูงหนักปกคลุมไปทั่ว ต้นมะกอกป่าขนาดย่อมๆขึ้นสลับกับมะขามป้อม ในรัศมี200 เมตรรอบๆไม่มีต้นไม้ใหญ่พอที่จะขัดห้างได้เลย ไอ้แมนชี้มือไปที่โคนต้นไผ่และพูดว่า ศพอีแมวอยู่นั่น แต่ไม่ยอมเดินเข้าไปใกล้ ทิดนองเดินเข้าไปเป็นคนแรกตามมาด้วยลุงนาคและก็ครูแดงส่วนไอ้น้อยลงไปนั่งกับพื้นกับไอ้แมนไม่ยอมเข้าไปอีกคน ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำให้ครูแดงเบือนหน้าหนีศพนอนบิดตัวคว่ำหน้าเสื้อผ้าแขนขาดวิ่น ผ้าถุงหลุดหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบเนื้อตัวสะโพกถูกกัดเป็นแหว่งเป็นก้อนใหญ่ๆสีขาวและก็เนื้อตัดกับสีแดงคล้ำของบาดแผล เห็นแล้วน่าสะอิดสะเอียนแมลงวันลุมตอมดำมืด และแตกเฮือกันเมื่อคนเข้าใกล้ ทิดนองทรุดนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพของลูกสาว ลุงนาคกับครูแดงเดินไปพิจารณาไปอยู่รอบๆน่าแปลกที่เสือตัวนั้นลากเหยื่อมาโดยไม่มีร่องรอยอะไรให้เห็นเลยเหมือนกับว่าจู่ๆมันก็มาแทะกินเหยื่ออยู่ตรงบริเวณนี้ รอบๆตัวมัน นอนหมอบ ยังเห็นหน้าของเปื้อนเลือดและก็เศษเนื้ออยู่เลยลุงนาคบ่นเบาๆว่ามันกินไปได้แค่นิดเดียวคืนนี้มันต้องกลับมากินอีกแน่ครูแดงแหงนหน้าดูต้นไม้รอบๆแล้วพูดว่า ลำบากตรงที่ไม่มีต้นไม้ใหญ่ พอที่จะผูกห้างได้นี่สิ จะทำยังไงดีนอกจากกอไผ่กอนั้นแล้วมะขามป้อมที่ขึ้นอยู่ห่างๆกันมันก็ใช้การไม่ได้มะกอกป่าที่เล็กแล้วก็ไม่มีครบพอจะผูกห้างได้เลยไป กลุ่มต้นพันจำก็โตไม่พอ ห่างออกไปสัก20 เมตรมีก้อนหินโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน มีข่อยพุ่มใหญ่ปกคลุมอยู่ ลุงนาคชี้มือไปบนกองหินกองใหญ่ แล้วก็พูดว่าผูกห้างไม่ได้ เห็นหมอกก้อนหินก็ซุ่มตรงนั้นแหละ ครูแดงมองตามมือสีหน้าคุ้นคิดแล้วกวาดสายตาไปรอบๆก็จริงอย่างที่ลุงนาคว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากนั่งสุมบนกองหินก้อนใหญ่นั้น ความสูงประมาณเมตรกว่าๆด้านบน ลาดโค้งน้อยๆมาอย่างพื้นที่พอดี พอที่จะขึ้นไปนั่งได้ไม่ลำบากอะไรนัก ปัญหาก็อยู่ตรงที่สุมไม้ข่อยที่มันปกคลุมอยู่ มันไม่หนาแน่นพอที่จะหลบซ่อนตัว จากสายตาอันคมกริบของไอ้เสือลายนั้น ร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือถ้าขึ้นไปนั่งแล้วด้านหลังไม่มีต้นไม้เป็นที่กำบัง มันเสี่ยงเกินไป ความสูงเมตรกว่าๆของก้อนหินไม่ช่วยให้เกิดความปลอดภัยได้เลย แต่มันยึดเป็นตัวเต็มที่ไม่ต้องโดด ก็ตะครุบคนที่นั่งตรงนั้นได้เลย สัญชาตญาณเสือมีความสามารถพิเศษ คือเดินเบาถ้าเป็นเก้งกวางหรือหมูป่าพื้นที่ที่เป็นหญ้าแห้ง มีใบไม้หล่นเกลื่อนกลาดอย่างนี้เดินเข้ามาเมื่อไหร่ก็ต้องได้ยิน แต่สำหรับเสือยากมากที่จะได้ยิน เพราะเท้าของมันเป็นเนื้อนิ่ม ไม่ได้เป็นกลีบเหมือนสัตว์ป่ากินหญ้า จะมีก็ติดกลิ่นแรงจัดของมันเท่านั้น ความที่มันเป็นสัตว์กินเนื้อ บางทีเป็นเนื้อเน่า บางทีกินแล้วก็เกือกกลิ้งเล่นตัวอยู่บนเนื้อเน่านั้น ทำให้ได้กลิ่นตัวของมันแรงกว่าสัตว์อื่น จึงเป็นที่รู้กันว่าสาบเสือแรงยิ่งนัก แต่ครูแดงก็เคยเจอมาแล้ว เสือบางตัวที่ยิงได้แทบไม่มีกลิ่นสาบเสือเลย เพราะมันเพิ่งจะลงมาแช่น้ำเล่นมา เป็นเสือสัตว์ประเภทเดียวกับแมวก็จริง แต่แมวเป็นสัตว์ที่ทั้งเกลียดแล้วก็กลัวน้ำ ส่วนเสือชอบนอนแช่น้ำเล่น ใครที่คิดจะหนีเสือลงน้ำก็นับว่าคิดผิดถนัดเลย ลักษณะเด่นของเสืออีกอย่าง มันจะล่าเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องจริงๆ กินอิ่มแล้วมันก็จะไม่ล่าอีก ต่อให้มีเหยื่อเดินผ่านมาก็ตาม ผิดกับหมาในที่ล่าเหยื่อแล้วกินอย่างตะกระตะกราม แถมยังกินทิ้งกินขว้าง บางทีเสือมาพบเหยื่อที่หมาในล่ามันกินทิ้งไว้ มันก็กินต่อได้ ส่วนเหยื่อของมันนั่นเอง ถ้ากินไม่หมด มันจะยังไม่หนีไปไหน มันจะมาหาที่หลบนอนอยู่ใกล้ๆ หิวก็ลุกขึ้นออกมากินต่อ ถึงเหยื่อจะเน่าแค่ไหนก็กินได้ การที่มันกินของเน่าบ่อยๆ ทำให้เสือเป็นสัตว์ที่จมูกไม่ดี ผิดกับสัตว์ดุร้ายตัวอื่นๆ ครูแดงใช้ความคิดอยู่นาน จึงบอกกับลุงนาคว่า จริงอย่างลุงนาคว่าต้องพึ่งหินก้อนนั้นนั่นแหละ แต่มันเสี่ยงไปหน่อย เพราะหินก้อนนั้นไม่พอที่จะโดดหรอก ถ้าด้านหน้าไม่เป็นไร แต่นั่งแล้วต้องระวังหลังด้วยสิ มันลำบาก ลุงนาคพูดว่า ครูจะให้ผมมานั่งด้วยไหมล่ะ จะได้ช่วยกันดูข้างหลัง ครูแดงก็รู้สึกโล่งใจขึ้นอีกไม่น้อย ที่ลุงนาคยอมมานั่งเป็นเพื่อน จึงพูดว่าก็น่าจะดีนะ ผมจะได้ไม่ต้องระวังหลัง ลุงใช้ลูกซองเดี่ยวอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาลูกซอง2 แรงครึ่งของผมใส่ละกัน เจอจังๆ นัดเดียวก็อยู่ เรื่องกลัวผียอมรับว่าไม่กลัว แต่บรรยากาศอย่างนี้ นั่งในป่ามืดๆอยู่คนเดียวตอนหน้าศพที่สยดสยองไม่ห่าง ไหนจะกังวลเรื่องเสือจะเข้ามาข้างหลัง เป็นเรื่องที่ทรมานใจอยู่ไม่น้อย ครูแดงจึงพูดว่า เอาถ้าอย่างนั้นก็ช่วยแต่งซุ้มกันเร็ว เดินกลับไปหมู่บ้านไม่ทันละ เสร็จแล้วต้องนั่งอยู่ที่นี่เลยละกัน ข้าวเย็นไม่ต้องกินกัน ผมมีขนมแห้งกับน้ำพอกินแก้หิวได้ ครูแดงกับนาคช่วยกันตกแต่งซุ้มจนทึบหนาพอ ลุงนาคยังลากกิ่งไม้ไผ่และก็ใบไม้แห้ง มากองกันไว้รอบๆ อย่างน้อยมันก็ย่องเข้ามาก็ต้องเกิดเสียงกันบ้าง เสียก็แต่ที่นั่งบนก้อนหินนั้นที่มันแคบแล้วก็ลาดลงไปไม่เสมอกัน เวลานั่งมันจะเทลงมาด้านหน้าตลอด เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูแดงก็บอกกับทิดนองไอ้แมนแล้วก็ไอ้น้อยให้เดินทางกลับบ้านและหัวร้องส่งเสียงดังไปตลอดทางเพื่อหลอกให้เสือตายใจว่าคนกลับไปหมดแล้วเพราะแน่ใจว่าอย่างไรเสียมัจจุราชจะต้องแอบอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้อย่างแน่นอน กลุ่มของพ่อเด็กที่ตกเป็นเหยื่อของเสือ พากันเดินทางกลับหมู่บ้าน ป่ามันก็เงียบสงัดลงอีกครั้ง แสงแดดที่สลัวอยู่เมื่อครู่ ก็เริ่มมืดลงอย่างรวดเร็วเลไล กรีปีกเป็นเสียงสูงต่ำไล่ๆกันเหมือนจงใจให้เป็นเสียงดนตรีแต่ในยามนี้ผู้ฟังทั้งสองไม่คิดว่าเสียงมันมีความไพเราะเสนาะหูคิดว่ามันเป็นเสียงแห่งความโศกเศร้าวังเวงเหมือนกับวงมโหรีประโคนงามศพยังไงอย่างนั้นแหละ ครูแดงชวนลุงนาคขึ้นไปนั่งบนก้อนหินใหญ่ ที่พากันหากิ่งไม้ตกแต่งเอาไว้จนหนาทึบ รู้ทั้งรู้ว่ามันจะกันภัยอะไรไม่ได้ แต่ มันก็ทำให้รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาบ้าง ไก่ป่าขันแจ้วมาทางกอไผ่ก่อนที่มันจะปีนขึ้นมานอนบนเรือนไม้สูงใหญ่ เพื่อป้องกันภัยจากสัตว์และก็พวกชะมดและอีเห็น ครูแดงล้วงเข้าไปในย่ามคว้าเหล้าแบนที่ติดมาขึ้นจิบแล้วส่งต่อให้ลุงนาคนั่งจิบเหล้าเปล่าๆด้วยน้ำในกระติกก็กันเงียบๆแหละไม่มีเสียงพูดจาอะไรก่อนท้องว่างเมื่อเหล้าหมดแบนจึงรู้สึกหน้าตึง ด้วยความมึนกันทั้งสองคน ป่าเมื่อสนิทแล้วเสียงแมลงกลางคืนเริ่มรับต่อช่วงกันจักจั่นเลไลจิ้งหรีดและก็กบเขียดพากันส่งเสียงดังมารอบทิศดาวประจำเมืองทอแสงสว่างเรื่อทางของฟ้าตะวันตกค้างคาวแม่ไก่ถลาวูบไปมา พร้อมกับเสียงส่งเสียงแหลมแหวกลงมาในความเงียบสงัด ผ่านท้องฟ้าที่มืดครึ้ม ความร้อนระอุที่อบอ้าวมาตลอดทั้งวัน ก็กลับกลายเป็นความเยือกเย็นราวกับปิดสวิตช์ ลมโชยมาเบาๆทำให้อากาศไม่อับเกินไป กลิ่นคาวเลือดจากศพ ส่งกลิ่นชวนเคลื่อนอาเจียน เสียงสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง คืบคลานเข้ามาที่ศพ มันอาจจะเป็นเม่นชะมดหรืออีเห็นบางทีอาจจะเป็นตะกรวด ซึ่งชอบกินทั้งเนื้อสดและก็เนื้อเน่า ครูแดงยกปืนขึ้นสำรวจความเรียบร้อยอีกครั้ง ส่วนลุงนาคยังคงนั่งนิ่งเงียบ สายตาก็พยายามมองลอดพุ่มไม้ ราวกับบังไพรออกไป เห็นแต่ความมืดสีดำทะมึน ยังดีที่มีแสงหิ่งห้อยวับวับแบมแบมลอยไปมา ช่วยให้สายตาไม่พร่ามัวหลอกตัวเอง เสียงเก้งร้องออกมาจากทางด้านซ้ายของเขาครั้งหนึ่ง มันอาจจะตกใจอะไรบางอย่าง แต่ทุกอย่างก็ยังตกอยู่ในความเงียบงัน จิ้งหรีดและกบเขียดยังคงร้องระงม ตุ๊กแกป่าร้องทักจากโพรงไม้ ครูแดงนั่งนับในใจ เสียงก้องดังตุ๊กแกตุ๊กแกไป7 ครั้ง แล้วก็เงียบไป7 ครั้งถือว่าโชคดี แกนึกเข้าข้างตัวเอง จน2 ทุ่มเข้าไปแล้ว ป่ายังคงมีเสียงสรรพสัตว์เป็นปกติ นอกจากจิ้งหรีดและก็กบเขียดที่ร้องระงมกันไม่ขาดแล้ว นกเขาก็ร้องกู้อู้ฮูอยู่หลายตัว ป่ายังไม่เงียบสงัดผิดปกติ แสดงว่าเสือร้ายยังไม่เข้ามาใกล้ ครูแดงล้วงขนมเปี๊ยะในย่ามออกมา ส่งให้ลุงนาคกันกินคนละครึ่ง นั่งเขียวกิบกิบหมดแล้วก็ตามมาด้วยน้ำคนละอึก ตลอดเวลากลิ่นคาวเลือดของศพยังโชยมาเป็นระยะระยะ และยิ่งเวลาเนิ่นนานออกไป ดูเหมือนกลิ่นก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ ครูแดงนึกในใจว่ายิ่งกลิ่นศพแรงมากเท่าไหร่ มันจะเป็นผลตัวเร่งให้เสือเข้ามากินเร็วขึ้นเท่านั้น เกือบ3 ทุ่ม ป่ายังเต็มไปด้วยเสียงแมลงวันกลางคืน ทั้งนกตบยุงและนกระวังไพร ครั้งแรกที่ได้ยินเสียงนกระวังไพรร้อง ลุงนาคกระซิบเบาๆว่า สงสัยเสือมันกำลังจะเข้า แต่มันยังร้องอยู่อีกนาน เลยไม่มีวี่แววของเสือจะเข้ามาจริง ฟ้าดินทางทิศตะวันออก เริ่มสว่างขึ้นมานิดหน่อย คืนนี้เป็นคืนเดือนแรม6 ค่ำ กว่าพระจันทร์จะขึ้นก็คงเที่ยงคืน ครูแดงนั่งเพ่งสายตาฝ่าความมืดเข้าไปที่ศพ ทุกครั้งมีเสียงกรอบแกรบของสัตว์เลื้อยคลาน แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของสัตว์ที่ใหญ่กว่านั้น เป็นไงครับกำลังสนุกเลยนะครับ โปรดติดตามชมต่อในตอนจบนะครับ สวัสดีครับ